นะกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้ครับเราเข้ามาอยู่กันในเกม Cabal SLM นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเซิร์ฟนี้ครับเป็นเซิร์ฟที่ดีมากเลยนะครับ อันดับแรกครับ มาดูที่ชุดครับผม นี่ นี่ครับชุดที่เขาแจกครับผม มีกิจกรรมมากมายครับเซิร์ฟนี้ครับ ชุดที่แจกนะครับก็จะนี่ครับ นี่หนึ่งอันนี่หนึ่งอันหนึ่งอันเนี่ย ไอ้พวกของพวกนี้ด้วยครับ แต่นี่ซื้อมาเองครับ ของกากาครับผมยังไม่มีปัญญาซื้อของดีๆครับ เซิร์ฟนี้นะครับ เป็นแบบ เซิร์ฟง่ายๆเรียบๆธรรมดาครับ ไม่ต้องเติมก็เทพได้ครับพูดตรงๆเลยครับ นะครับ ส่วนระบบครับผมทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีครับ นี่ครับระบบ skill ไม่ต้องไปหาซื้อครับ มีให้เลยครับเลือกที่จะบวกเองตามสบายครับตามใจชอบครับ ช่วงนี้ก็อืมอยู่ดีครับระบบการอัปเกรดมีทั้งหมดครับ นี่ครับวาร์ปได้ทุก map ครับ โอเคครับผม skill ต่างๆค่อนข้างที่จะดีครับแต่ผมแบบเพิ่งเล่นไง อืม ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากระบบกิลก็มีครับแต่จะมีระบบ รูปภาพหน้าหน้าชื่อกิลนะครับแต่ต้อง ไปลงที่หน้าเว็บครับผม แต่เกมนี้นะครับเซิร์ฟนี้ ออนไลน์ได้ point ครับออนไลน์ได้ cash นั่นเองนะครับผม หนึ่งชั่วโมงครับได้หกสิบ cash ของก็ไม่ค่อยจะแพงครับนะครับ สินค้าพวกนี้ครับ แต่ต้องสิบชั่วโมงขึ้นไปนะครับถึงจะรับแลกได้ สิบชั่วโมงก็ตกอยู่ที่หกร้อยครับ นี่ครับผม ส่วนตรงนี้ครับ เป็นจุด ที่เขาเรียกว่าเก็บเงินก็ว่าได้ครับเนี่ย ถ้าตีครับตีตายหนึ่งตัวครับผม ก็จะได้เหรียญเอาไปขายครับ มูลค่า เหรียญละ อืม หนึ่งหมื่นครับเหรียญละหนึ่งหมื่นแต่มี มันจะ drop อยู่ที่ห้าชิ้นครับเป็นห้าหมื่นครับผม โอเคครับแต่วิธีเก็บเงินต่อไปนี้ครับ เป็นวิธีที่แบบ มีมีคนแนะนำไปแล้วครับ คือ จี เอ็ม เซิร์ฟนี้นี่เองนะครับ พี่ปิมคุงครับผม เราก็จะมาแนะนำอีกทีครับ ไม่เสียหายครับผม มาที่นี่ครับ แบบนี้ครับ แดงๆครับผม ลองสุดท้ายเลยนะครับ เข้ามาเลยครับ อย่ารีรอครับ อ่า เหมือนว่า channel นี้จะมีคนเล่นเยอะไปหน่อยครับ มา channel ข้างล่างก็ได้ครับ ไม่เสียหายครับ ผมก็ไม่รู้นะมันต่างกันยังไง นี่ครับ monster ครับผม นี่ครับ จะ drop ของพวกนี้ครับ จะตีตัวไหนก็ได้ เอ้ยเอ้ยกระตุกเล็กน้อยนะครับ ของผมไม่ค่อยจะดีครับผม นี่ครับ แต่ skill ผมจะใช้คือ skill แปลงร่างนี่ครับ skill แปลงร่างนะครับ ครบทุก skill ครับผม นี่ครับ มันจะค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงครับผม monster ครับ มาแรกๆอาจจะ monster อาจจะตีเข้าแรงครับ แต่ครั้งต่อไปครับ ไม่แรงเลยครับ ถ้าเรามีชุดมีอะไรพร้อมเนี่ย โอ้ อย่าไปกลัวครับผม นี่ครับ ก็จะได้ของพวกนี้มานะครับ ราคาก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ชิ้นครับ อย่างตัวนี้สี่แสนครับ แล้วเก็บแบบเต็มนะครับ เต็มสีช่องนี้ได้สักประมาณ ยี่สิบ เอ็ม ครับผม คำนวณคร่าวๆไว้นะครับผม โอเคครับ พอแล้วครับ แค่นี้พอ ไม่อะไรมากครับ นี่ครับวิธีหาเงินแบบไม่ต้องเติมครับ ซื้อของตามพวกร้านที่เขาตั้งไว้ก็ได้ครับ อันนี้เซิร์ฟสองไม่ค่อยจะมีคนตั้งครับ เขาเรียกว่าเซิร์ฟเก็บเวลก็ว่าได้ครับ ใช่ครับผมพูดมั่วเหมือนกัน ครับเราไลฟ์ channel มาครับ channel นี้นะครับ ซื้อของได้ครับ พวกนี้ครับ นี่ครับ ซื้ออะไรก็ซื้อเลยครับ ไม่กลัวครับ นะครับ ของดีๆทั้งนั้นนะครับ แต่เราก็สามารถหาเองได้นะครับ แล้วแต่คุณแล้ว แต่ผมขี้เกียจหา ผมว่าจะหาเงินมาซื้อตรงนี้ครับ เลือกได้ตามสบายเลย แต่ช่วงนี้คงจะน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ตอนแบบเช้าๆนี่คนเล่นเยอะนะครับ ไม่รู้เป็นไรอะนะครับ อาจจะแบบเรียน summer กันก็ได้นะครับผม ช่วงนี้ summer กำลังมาครับผม เนี่ย นี่นี่ครับ มันจะได้แบบเงินตัวนี้มาเนี่ย drop มาครับผม มาช่วงนี้ก็ ก็เหมือนจริงครับเหมือนเซิร์ฟจริงเลยครับ นะครับ มี พวก เอ็ม พี ซี ขายชุดขาย cash shop นะครับเป็น cash shop ครับผม มีของขายเยอะแยะของ cash ครับผม ราคาก็กันเองครับ นี่ครับ ขายมากมายครับผม ก็เอามาขายตรงนี้ครับ เงินครับผม นี่ครับดูเงินผมร้อยกว่า เอ็ม ครับสามสี่รอบเองครับนะครับ แต่ทั้งที่ดีนะครับซื้อตัวนี้ไว้ครับน่าจะใช่นะครับผมไม่เคยใช้เหมือนกัน เป็นผม นะครับผมก็จะวาร์ปขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยครับ ก็ซื้อขายซื้ออะไร นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับนี่ครับตัวผมครับสามารถ join clan กันได้ครับ clan แมสตี้ครับผม นะครับสันนีดีครับติดต่อมาได้ครับผมใครอยากจะเล่นด้วยกันครับ ว่างๆครับผม มีสันน้อยกระต่ายกระต่ายหรือกระรอกวะ โอเคครับขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ